ผู้ร่วมชะตากรรมทริปนี้ น้องเฟรมจ้า
ไม่ห้าศูนย์สามก่อน
ยัง
สัญญา ตอนนี้ขับรถอยู่นะคะ แล้วก็ฝนตกตั้งแต่มาถึงเลยจ้า
ดิฉันทำบุญด้วยอะไรคะ
มรสุมเข้าพอดีสุดยอดมาก ละขอเล่าไปที่สนามบินเมื่อกี้
เมื่อกี้เว้ยคือตอนลงจากเครื่องใช่ปะ เราก็คิดว่าเนี่ยรอรับรถเรียบร้อยเขาก็มีป้ายรอเขาไงป้ายชื่อเราอะเตรียมรอรับเราเว้ยแต่ทีเนี้ย เจ้าที่เราจองในเว็บอะเขาต้องใช้บัตรเครดิตที่มีวงเงินอยู่ไม่ต่ำกว่า10,000 บาทคือเหมือนเป็นค่าประกันรถอะ เออแล้วที่เนี้ยเราอ่ะไม่มีบัตรเครดิตกันเว้ยคือมีแค่เดบิตแล้วตอนตัดมาก็ตัดเดบิตก็เลยงง
แล้วมันก็ตัดได้
เออคือมันตัดได้ ก็เลยงงว่าแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีบัตรเครดิตอ่ะก็ให้รถไม่ได้นะแต่ยังดีที่เขาอ่ะแบบบอกว่าเออแนะนำอีกคนนึงให้ที่แบบเป็นเคาน์เตอร์ที่สนามบิน
ในสนามบิน
เขาบอกว่าเขาก็ถามเขาให้ว่าแบบใช้บัตรเครดิตไหมถ้าไม่ได้ใช้อ่ะก็ แบบ ไปให้เราไปเช่ากับเขาก็ได้นะซึ่งเช่ากับคนใหม่อ่ะก็คือเขาก็ใจดีอ่ะเขาก็บอกทุกอย่างเลย ใช่ก็คือถือว่าโชคดีระดับหนึ่งที่แบบก็เจอพี่เขาที่ให้เช่ารถกับเด็ก อย่างดิฉันนะคะ
แต่ ตอนนี้ก็คือหาทางเอาเงินคืนจากอีเว็บจองรถนั่นก่อน
ใช่เพราะว่าค่าจอง รถมามันก็แพงอยู่แล้วใช่ปะ
ถ้าไม่ได้คืนเสียดายตายอ่ะ
เออ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สระมรกตที่กระบี่แล้วค่ะ
เอ ก็คือ น้ำใสมากจ้า สรุปล่วง อันนี้ฉันอัดวิดีโอแล้ว น้องเฟรมเห็นออกกล้อง
ยัง เห็นแล้ว
เย้
ก็คือตอนนี้มีแต่เรา
ใช่ มีแต่เราไม่มีใครเลยในรัศมี500 เมตรนี้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
ใช่ แล้วก็คือถ่ายรูปอุ้ยแต่ค่ะแต่ค่ะ
อุ้ย งู ตกใจ ตัดต้นไม้
หนูว่าเล่น
ทุกคนมันควรจะเป็นสีเขียวป่ะ แต่มันเป็นสีเหลือง
ทุกคน นี่คือของจริงค่ะเมื่อกี้เราเล่น
เมื่อกี้คือยังไม่ถึง
ใช่นี่คือสระมรกตของจริง
โอ้
มันใสมากเลยอ่ะใสจนเมื่อกี้เกือบแบบเดินร่วงลงไป
ทุกคนดูแบบใสเวอร์ใสมากเห็นปลาในน้ำ คือมันลึกนะดูที่มองอ่ะ
เออ
แต่มันใสเห็นหมดเลย
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักแล้ว แล้วก็มีที่จอดรถอยู่หน้าบ้านด้วยจ้า
ก็คือบ้านอะทั้งหลังเลยนะ
ใช่ นี่นะคะเราจะพาเข้าบ้านกันค่ะ
เปิดไฟเปิดไฟ
นี่ แล้วก็คือความพีกอะแบบเขามีครัวตรงนี้ให้เลยซื้อของมากินได้
ใช่มีครัวเลย
แล้วก็
ช้อนส้อมพร้อม
ใช่ แล้วก็แบบถัดมาก็มีห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงนู้นเราไปดูห้องน้ำก็ได้ ก็คือ นี่ห้องน้ำไม่ได้แคบนะจ๊ะ
แล้วคือเราอะมาแค่3 คนเว้ยแต่คือตรงเนี้ยมีที่วางผ้าแบบใหญ่
ที่ของวางของเยอะมาก
และที่นอนอะคือนอนได้6 คนเลยอะ
ห้องนอนกว้างมาก
สองเตียงใหญ่อะเออ
6 ฟุต 2 เตียงก็คือปังมาก
ใช่ก็คือใหญ่มากนะคะสุดยอดทุกคนแล้วอ๋อที่พิเศษไปกว่านั้นอะคือตอนแรกอะไม่ได้ห้องนี้เว้ย ได้ห้องข้างหน้าแต่ทีเนี้ยเขาเห็นว่าเรามีรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเปลี่ยนห้องให้เลยแล้วก็ไม่เพิ่มตังค์ด้วยพี่เขาน่ารักมาก
อะไรนะ ยืน10 วิเหรอ
ได้
ปังมากค่ะ
หืม
เอ้าเอ็ม
แกเพิ่งดู story แกเมื่อกี้
<laughs> กระต่ายเธอดู
ว่ามากระบี่ ก็ว่าหน้าคุ้นๆสวัสดีค่ะเพื่อน
ใช่เดี๋ยวนะ ไปชั้น2ก่อน ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วทุกคนนี่คือเมนูของร้าน
ก็คือมันตั้งโต๊ะด้วย
คือเมื่อกี้ ตอนที่ฉันหยิบเมนูแล้วชูอ่ะก็คือกล้ามขึ้นเว้ยแต่เมนูเยอะมาก ก็คือเรียกไม่ถูกเป็นทะเลกับเนื้ออย่างเดียว
ไม่มีไก่จ้ะ
มีไก่นิดหน่อย มีไก่นิดหน่อย
มีไก่ไม่มีหมูไม่มีหมู
ไม่มีหมู
ทุกคนตอนนี้อ่ะเราก็มาอยู่กันที่หาด
เอานาง
อ่าวนางนะคะก็คือแดดแรงมากและไม่ค่อยมีคนเลยมีแบบแค่กระหย่อม
จริ ลมแรงมาก
แล้วแบบแดดแรงมากก็คือแสบตาทุกคนก็คือย้อนแสงแล้ว
เราย้อนแสงแล้ว น้องเฟรมก็คือ อยู่นู่น <laughs> บิด เย่ โอ้โหน้ำขนาดแม่
เราจะไปไอ้นี่ละไอ้ไล่เล
เราจะไปหาดไล่เลกันนะคะ
หาดไล่เล
ไปเรือหางยาว
ไปตามรอย friend zone ค่ะ
เรือ หางยาว
A few moments later.
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เปียกอะกางเกงเปียกมากเลยอะ
ทุกคนตอนนี้คือแบบเราอยู่เหมือนแบบอยู่ตรงนี้
เหมือนเล่นน้ำทะเลอยู่คือเปียกยันกางเกง
งงมากคือ
แล้วเปียกแค่เป่า
เราต้องลอง ข้างกันอยู่ อ๋อมีแค่เรา
โอ้คน นี่คือสภาพหลังจากที่แบบฝ่าฟันลงน้ำทะเลมา
น้องเฟรมดูสภาพ คือดูสภาพคือแบบไม่ไหวแล้ว
เปียกมาก
น้องเฟรมดูสภาพน้องเฟรม ตอนนี้สภาพฉัน แกฉันเปียกประมาณครึ่งตัวแบบก็คือเละเละแบบเละ
ก็คือเปียกมาก
คลื่นอะคลื่นมันแรงเว้ยเขาบอกว่าแล้วเมื่อกี้ที่ขึ้นอะไม่ได้ขึ้นตรงท่าเรือนะมันเป็นกำแพงรีสอร์ทต้องปีนขึ้นมา
ทำไมเขาแบบให้เราแล้ว
คือเหมือนมันไปท่าเรือไม่ได้วันเนี้ย
แล้วคือวันเนี้ยคือน้ำอ่ะมันขึ้นสูง แล้วเรามาตอนที่ขึ้นสูงแบบขึ้นสูงสุดมาก
ใช่เขาบอกว่าน้ำมันจะลงตอนบ่าย 2แต่คือเรามาตั้งแต่11 โมงเที่ยงอ่ะมันก็เลยไม่มีขึ้นที่ท่าไม่ได้แล้วต้องปีนขึ้นทางกำแพงแทนกูแบบกูต้องขึ้นทางกำแพงรีสอร์ทจริงๆเหรอ ก็คือเละเละเลย
ใช่ค่ะ นี่คือของจริงเราไม่ไหวแล้ว ลงทะเลอีกแล้วจ้า ไอ้เฟิร์สอยู่ข้างหลังโอ้โห หน้ามงหน้ามาคือซีนสวยไม่มีหรอกนะซีนเนี้ย
ที่ผมมาไม่มีความหมาย
เออรีบผมมาไม่มีความหมายหรอกไอ้ที่เซ็ตเมื่อเช้าอ่ะไม่มีเลยจ้า โอ้ย
เรามาถึงอันเนี้ยมันอยู่ฝั่งตรงท่าเรือตรงอ่าวพระนางเว้ยแต่ว่าที่เราลงเมื่อกี้มันเป็นหน้าหาดไร่เลเลยทีเนี้ยวันเนี้ย ตรงหน้าหาดไร่เลอะน้ำขึ้นสูงมากก็คือมันไม่มีท่าไม่มีบันไดไม่มีโป๊ะเว้ยแต่ว่าคนเรือเขาก็ยังพาเราอะไปตรงโป๊ะนะไปตรงท่าไปนั่งหาดไร่เลซึ่งมันไม่มีทางลงคือเราอะต้องปีนกำแพงขึ้น
ผมเหนียวไง
ต้องปีนกำแพงขึ้นแทนขึ้นโป๊ะเว้ยแล้วทีเนี้ยพอจะมาขึ้นตรงโป๊ะที่มันเป็นโป๊ะดีๆอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย ต้องจ่ายเงินเพิ่มก็คือเหมือนโดนหลอกกินตังค์อ่ะ เพราะเขาไม่มาพามาท่านี้ตั้งแต่ทีแรกอ่ะต้องจ่ายเงินเพิ่มก่อนถึงจะพามาแบบเอี่ยงวะมาก นี่ก็คือเละ
หัวปูเป็น
เละแบบเมื่อกี้น้ำสกปรกมากเขาว่าเขาอ่ะมันเป็นแบบ มันไม่ใช่ท่าเรือดีๆอ่ะ
เออมันเป็น
มันเป็นหน้าหาดที่โคขยะซัดเข้าอ่ะ
ใช่
คลื่นแรงด้วยเพราะว่าซัดขยะเข้าฝั่งหมดเลยแล้วเขากำลังก่อสร้างอยู่ก็คือสกปรกมากอ่ะก็คือแดงทั้งแขน น้ำสกปรกมากก็คือแบบอะไรก็ไม่รู้คือแบบถ้าพี่จะหลอกกินตังค์พี่ก็เพิ่มมาเลยตั้งแต่ตรงท่าเรือ
เออ
ไม่ใช่มาหลอกให้หนูเปียกหรือก็ปีนกำแพงรีสอร์ทก่อนแล้วค่อยจะแบบพามาที่ดีๆแบบเซ็งมากเละเละเละมากเลย ไม่ได้แล้ว
มาถึงแล้วจ้าตามรอยเฟรมซ่อน
คือเราแบบมาไกลมาก
ใช่แล้วคือน้ำมันขึ้นอ่ะ
ดูระยะทางนะคะ มันแบบว่าไม่มีทางลงว่าต้องเดินเลาะหน้าหาดมาแบบ เพราะว่าเรือไม่จอดตรงนี้
แล้ว น้ำมันขึ้นด้วยอ่ะแล้วคือต้องเดินมาไกล ในที่สุดนะคะ
เพื่อจะถ่ายรูปกับตรงนี้จริงๆแบบพยายามมาก
ไปอะค่ะกำลังไปร้าน
ไปคาเฟ่ที่อยู่บนเกาะ
เออ
อ่านรีวิวมาสวยมากเลยแต่ว่าเราแบบมาตอนน้ำลดแล้วอะข้างๆก็เลยจะไม่มีน้ำทะเลแล้ว
อืมแล้วจะเป็นหิน
แต่ทางเดินทรหดมาก
ใช่คือแบบมีกระเบื้องแต่ต้นไม้
เดินแบบขึ้นลงขึ้น
เออขึ้นลงขึ้นลง
โอ้กระต่าย หันหน้ามา เมื่อกี้ที่กระต่ายขึ้นไปตรงบันไดนี้นะตอนนี้กระต่ายอยู่ตรงนี้ พยายามมากข้างล่างก็คือสูงนะคะไม่ใช่ว่านิดเดียว เราจะกลับแล้วแล้วก็อันเนี้ยคือตอนกลับน้ำลดหมดแล้ว อันนี้คือฝั่งอ่าวพระนางอ่ะมันเป็นทะเลป่าชายเลน เพราะงั้นตอนน้ำลดอ่ะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้หมดเลย เป็นเลนข้างล่างอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยอ่ะฝั่งนี้ไม่น่าเล่นน้ำ ถ้าจะเล่นน้ำจะน่าจะต้องไปเล่นฝั่งไร่เลอ่ะไม่ใช่ฝั่งพระนาง
ทุกคนคะเอาอีกแล้วค่ะแล้วก็
มากระเป๋ามาตอนนี้เราอยู่กลางน้ำ
ลงเรือแล้วก็ นี่ค่ะเดินลงน้ำอีกแล้วนะคะ
คือน้ำมันลงอีกแล้วเว้ยแล้วมันไม่มีโป๊ะเราเลยต้องเดินขึ้นฝั่ง่
ใช่ ใช บอกว่าให้เดินตรงๆไปว้ายตูดเปียกแล้วนะคะรอบนี้
ว้าย อยู่จะกางเกงใน
กางเกงในเปียกไปหมดแล้วค่ะ ซีนเปียกไปหมดแล้ว เพิ่งแห้งแล้วก็
ไม่เล่นน้ำแต่เปียกทั้งตัวเลยวันนี้ง่ง
ใช เพิ่งแห้งนะคะก็คือเปียกอีกแล้วแต่ว่าน้ำมันก็ค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ
มันอพยพอ่ะ
เหมือนน้ำท่วมอ่ะเหมือนบ้านน้ำท่วมแล้วก็ต้องแบบออกข้างนอก
เออ
นั่นแหละบ๊ายบาย